วันทนียกุลเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภา ดิฉันนางสุขสมรวยวันทนียกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญเขตหนึ่งพรรคภูมิใจไทย วันนี้ดิฉันมีเรื่องหารือ สองประเด็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกหลาน เยาวชนและพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เรื่องแรก กรณีอาคารเรียนไม่เพียงพอรองรับการเรียน เนื่องจากอาคารหลังเก่ามีสภาพทรุดโทรมจนไม่สามารถใช้งานได้ โรงเรียนอำนาจเจริญเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด สังกัดสำนักงานพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี ปัจจุบันมีมีอาคารเก่าหนึ่งหลังซึ่งไม่สามารถใช้งานได้ ขณะนี้อยู่ระหว่างการขายทอดตลาด และจะรื้อถอนให้เป็นที่ว่างเปล่าเพื่อรองรับการก่อสร้างอาคารใหม่ โดยโรงเรียนอำนาจเจริญได้เสนอตั้งงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนหนึ่งหลัง และได้เสนอไปที่กระทรวงศึกษาธิการแล้วค่ะ เรื่องต่อมาคือการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ จากการลงพื้นที่พบผู้นำชุมชน นายกอบต กำนันและผู้ใหญ่บ้าน ดิฉันเดินทางไปพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โครงการชลประทานจังหวัดอำนาจเจริญ พบว่าพื้นที่ตำบลนาหมอม้า ตำบลดอนเมย ตำบลน้ำปีก ได้รับผลกระทบจากการขาดแคลน น้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตร ซึ่งโครงการชลประทานจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ทำเสนอโครงการไปยังกรมชลประทานจำนวนสามโครงการดังนี้ หนึ่ง สถานีสูบน้ำไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านหนองเรือ ตำบลนาหมอม้า อำเภอเมือง สอง โครงการอาคารบังคับน้ำพร้อมขุดลอกห้วยไผ่ บ้านแก้งกฐิน ตำบลนาหมอม้า อำเภอเมือง สาม โครงการอาคารบังคับน้ำขุดลอกห้วยเลิง บ้านดอนเมย อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ หากได้รับโครงหากได้รับงบประมาณในส่วนนี้จะทำให้พื้นที่หลายตำบลในจังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับประโยชน์จากโครงการดังกล่าว ดิฉันจึงขอฝากกราบเรียนท่านประธานให้ช่วยเร่งรัดงบประมาณดังกล่าวให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ต่อไป